แต่กฎหมายบอกให้อย่างน้อยคุณต้อง จัดการเรื่องนี้ให้เข้าใจตรงกัน แต่คุณจะตกลงคุยเรื่องอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว นะ สามารถทำได้ พอประชุมจัดตั้งเสร็จได้อะไร ได้กรรมการบริษัทใช่ไหม ได้กรรมการบริษัทนะกรรมการบริษัทจำกัดเนี่ย นะ บางอย่างเนี่ยอาจารย์จะพูดเลยไปเลยนะเพื่อให้ย้ำย้ำหลายๆครั้งกรรมการบริษัทจำกัดจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคน กรรมการบริษัทนะจำกัดอย่างน้อย หนึ่งคน ส่วนกรรมการบริษัทมหาชนเนี่ย จะต้องมีอย่างน้อยห้าคน เมื่อได้กรรมการกรรมการมีหน้าที่อย่างแรกเลยเรียกเก็บเงินค่าหุ้น ที่ผู้จองหุ้นได้จองไว้ ต้องเรียกเก็บเงินค่าหุ้น ทีนี้ว่าถามว่าไอ้ตอนผู้เริ่มจัดตั้งขายหุ้นเนี่ย ขายหุ้น แล้วถ้าเกิดผู้จองจะจ่ายเลยได้ไหม ได้ ก็ยิ่งดี ได้ นะแต่ผู้เริ่มจัดตั้งที่รับไว้เนี่ยก็ต้องมาส่งมอบให้กรรมการนะ ห้ามใส่กระเป๋าตนเอง นะ เพราะฉะนั้นกฎหมายระบุว่ากรรมการมีหน้าที่เรียกเก็บเงินค่าหุ้น ซึ่งกฎหมายบริษัทจำกัดกำหนดว่าไอ้การเก็บเงินค่าหุ้นเนี่ยเก็บกี่ครั้งก็ได้ ไม่จำกัด หุ้นหนึ่งสิบบาท คุณจะทยอยเก็บ พันครั้งร้อยครั้งก็ได้ ไม่มีข้อจำกัด แต่บังคับว่าครั้งแรกที่เรียกเก็บเนี่ย ถ้าคุณจะ ทยอยเรียกเก็บนะ จะขอเรียกเก็บเงินค่าหุ้นเป็นส่วนๆครั้งๆเนี่ย จะกี่ครั้งก็ได้ บังคับว่าครั้งแรกเนี่ยต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งในสี่ของมูลค่า ดังนั้นสิบบาทหนึ่งในสี่คืออะไรสองบาทห้าสิบ ต่ำกว่านี้ไม่ได้ ครั้งแรกครั้งแรกเท่านั้นนะ ครั้งแรกเท่านั้น ส่วนครั้งต่อไปไม่บังคับหนึ่งในสี่ คุณจะเก็บเรียกครั้งละสตางค์ก็เรื่องของคุณ ครั้งต่อไปไม่บังคับ และเรียกเมื่อใดก็ได้อีกเห็นไหม เรียกเมื่อใดก็ได้ นี่คือบริษัทจำกัด ซึ่งต่างกับบริษัทมหาชนจำกัดนะครับบริษัทมหาชนจำกัดบอกว่าคณะกรรมการนะจะต้องเรียกเก็บเงินค่าหุ้นครั้งเดียว ครั้งเดียวเท่านั้น นั่นคือเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อนุญาตให้บริษัทมหาชนทยอยเรียกเก็บนะครับ ไม่อนุญาต เรียกเก็บครั้งเดียว ถ้าหุ้นสิบบาท ต้องเรียกเก็บสิบบาท จะมาเรียกเก็บสองบาทห้าสิบแบบบริษัทจำกัดไม่ได้ นะนี่คือความแตกต่าง นะ เรียกเก็บครั้งเดียวนะอ่ะ เมื่อกี้ เราเรียนรู้เกี่ยวกับการขายหุ้นถูกไหม ขายหุ้นสูงกว่ามูลค่าย่อมทำได้ เพียงแต่บริษัทนั้นจำกัดนั้นจะต้องระบุไว้ในหนังสือบริคณห์สนธิเท่านั้นเอง ทีนี้ถ้าเกิดขายหุ้นสูงกว่ามูลค่าเนี่ยมันจะเรียกเก็บอย่างไร เรียกเก็บอย่างไร นะ กฎหมายบอกว่า บริษัทจำกัด ถ้าขายหุ้นสูงกว่ามูลค่า สมมุติขายเกินกว่ามูลค่าหรือสูงกว่ามูลค่าสองบาท ราคาพาคือสิบ แต่จะขายสิบสอง นะ มาทางนี้มาทางนี้อธิบายพร้อมควบคู่เลยนะ บริษัทมหาชนเอาราคาหุ้นเท่ากัน สิบบาทเหมือนกัน นะขายสูงกว่ามูลค่าเอาสองบาทเหมือนกัน เหมือนกันเลย เหมือนกัน หลักก็คือ การ จ่ายเงินค่าหุ้นเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วใช่ไหม ถ้าบริษัทจำกัดเนี่ยค่าหุ้นคือสิบบาท ทยอยเรียกเก็บได้สิบบาท ส่วนมหาชนเนี่ย ไม่ทยอยไม่ทยอย ตามตัวอย่างเมื่อกี้เราจะเรียกเก็บเงินค่าหุ้น สองบาทห้าสิบคือหนึ่งในสี่ แต่บริษัทมหาชนต้องเรียกสิบบาทถูกไหม นี่คือค่าหุ้น กฎหมายบอกว่าถ้าขายหุ้นสูงกว่ามูลค่า จะต้องชำระส่วนล้ำมูลค่าหรือส่วนเกินมูลค่าเนี่ยพร้อมกับการจ่ายเงินค่าหุ้นครั้งแรกนั่นคือบริษัทจำกัด ดังนั้นไอ้ส่วนล้ำมูลค่าเนี่ยนะ ต้องจ่ายเต็ม จะมาใช้หนึ่งในสี่ไม่ได้ ต้องจ่ายเต็ม และจ่ายพร้อมกับ ไอ้สองบาทห้าสิบ ต้องจ่ายพร้อมกัน นะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เรียกเต็ม ไอ้นี่มันเต็มอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นการจ่ายเงินค่า พูดส่วนล้ำมูลค่าเนี่ยก็ต้องจ่ายพร้อมกัน นะ สรุปว่าบริษัทมหาชนเนี่ยต้องจ่ายเท่าไหร่สิบสองบาท เพราะคุณต้องเรียกเต็มจ่ายเต็มถูกไหม ส่วนบริษัทจำกัด นะเมื่อกี้คุณเลือกใช้สิทธิ์สองบาทห้าสิบอันนี้จ่ายสองคุณต้องสี่บาทห้าสิบ จำนวนเงินที่ผู้ถือหุ้นที่ต้องชำระ ตอนเรียกเก็บครั้งแรก นะ แต่ ต่อไปนะต่อไป ไอ้ส่วนล้ำมูลค่าสองบาทเนี่ยบริษัทจำกัดบอกว่าไอ้ส่วนล้ำมูลค่าเนี่ย ต้องแยกนะ เอาไปเก็บไว้ ในทุนสำรองของบริษัทตรงนี้เรียกว่าทุนสำรอง ของบริษัทจำกัด สองบาทเนี่ยส่วนล้ำส่วนล้ำ เฉพาะส่วนล้ำมูลค่า เอาไปเก็บไว้ในทุนสำรอง บังคับเลยไปเก็บไว้ที่อื่นไม่ได้ ทุนสำรองของบริษัทจำกัด บริษัทมหาชนจำกัดบอกเหมือนกันว่าไอ้ส่วนล้ำมูลค่าเนี่ย ก็เอาไปเก็บไว้ ในทุนสำรองเหมือนกัน ทุนสำรองตรงนี้เรียกว่าทุนสำรองจากส่วน ล้ำ มูลค่าหุ้น เหมือนกันมันเป็นทุนสำรองเหมือนกันแต่ตรงนี้ กฎหมายบอกว่าเป็นทุนสำรองของบริษัทจำกัด อันนี้ทุนสำรองส่วนล้ำมูลค่าหุ้น ต่างกันนะต่างกัน นะ บริษัทมหาชนเนี่ยบอกว่าบริษัทมหาชนจะถ้าขายหุ้นสูงกว่ามูลค่าต้องมีทุน สำรองส่วนล้ำมูลค่า โดยไม่กำหนดเป้าหมาย โดยไม่กำหนดเป้าหมายเพราะเงินตรงนี้มันมาจากส่วนล้ำมูลค่าล้วนๆถ้ามีมันก็ต้องเข้ามาไม่มีไม่เข้าไม่มีเป้าหมายนะครับ แต่ทุนสำรอง ของบริษัทจำกัดเนี่ยมันไม่ได้มาจากส่วนล้ำอย่างเดียว มันจะมีเงินอีกอันหนึ่งที่มาจาก การจ่ายเงินปันผล มาจากเงินกำไรที่ทำมาหาได้เนี่ยถ้าบริษัทจ่ายเงินปันผล กฎหมายบอกว่าถ้าบริษัทจำกัดจ่ายเงินปันผลเมื่อไหร่ไม่ว่าจะจ่ายเงินปันผลระหว่างปีหรือประจำปีเนี่ยจะต้องกันเงินกำไรที่ทำมาหาได้เนี่ยไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินทำมาหาได้เนี่ย มาเป็นทุนสำรองของบริษัทจำกัด ต่างกันนะ ทุนสำรองบริษัทจำกัดดังนั้นมันมีเงินเข้ามาสองอันคือหนึ่งเงินกำไรที่ทำมาหาได้กับเงินส่วนล้ำมูลค่า แต่ทุนสำรองส่วนล้ำมูลค่าของบมจ.มาอันเดียวคือส่วนล้ำมูลค่า เห็นไหม การที่ได้เงินมาจากเงินกำไรเนี่ยนะกฎหมายก็ออกแบบมาว่าไอ้ทุนสำรองของบริษัทจำกัดเนี่ยมันมาสองที่ก็เลยกำหนดเป้าหมายว่าทุนสำรองบริษัทจำกัดจะต้องมีเป้าหมายไว้ไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียน บังคับเลย นะดังนั้นสรุปทุนสำรองของบริษัทจำกัดกฎหมายบังคับต้องมีไม่น้อยกว่าร้อยละสิบของทุนจดทะเบียนน้อยกว่านี้ไม่ได้และเงินที่เข้ามาอยู่ในทุนสำรองบริษัทจำกัดมาจากเงินกำไร ทุกครั้งที่จ่ายเงินปันผลกันสำรองเข้ามากับทุกครั้งที่ขายหุ้นส่วนล้ำเอ่อเกินกว่ามูลค่าเอาเข้ามานั่นคือทุนสำรองบริษัทจำกัด นะส่วนทุนสำรองของบริษัท ทุนสำรองจากส่วนล้ำมูลค่าหุ้นของบริษัทมหาชน มีโดดๆไม่มีเงินกำไรเข้ามา เอาแล้วเงินกำไรอยู่ที่ไหน บริษัทมหาชนบอกว่าบริษัทมหาชนต้องมีทุนสำรอง จากกำไรตรงนี้กำหนดไว้ทุนสำรอง จากกำไร เรียกว่ากำไรสุทธิด้วยทุนสำรองจากกำไรสุทธิ กฎหมายบังคับว่าเมื่อบริษัทมหาชนมีกำไรสุทธิประจำปี ปีใดก็ได้ถ้ามีกำไรสุทธิประจำปีเมื่อไหร่ต้องเอาเงินกำไร สุทธิประจำปีเนี่ยนั้นๆเนี่ยนะต้องเอามาไม่น้อยกว่าร้อยละห้า นะ เอามาเข้าเป็นทุนสำรอง ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้เราจะเห็นว่าอ๋อ กฎหมายกำหนดให้บริษัทจำกัดมีทุนสำรองก้อนเดียวเท่านั้นคือทุนสำรองของบริษัทจำกัด มีที่มาจากเงินกำไรทุกครั้งที่จ่ายเงินปันผลและส่วนล้ำมูลค่าหุ้นเมื่อขายหุ้นสูงกว่ามูลค่า แต่ทุนสำรองของบริษัทมหาชนจำกัด มีอยู่สองกันมันแยกจากกันนั่นเองมันแยกจากกันคือแยกเป็นทุนสำรองจากส่วนล้ำมูลค่าหุ้น อันหนึ่ง ล้วนๆ กับทุนสำรองจาก กำไรสุทธิประจำปีอีกก้อนหนึ่งล้วนๆที่จริงมันไม่ต่างกันเลย บริษัทจำกัดมันเอายุบเอาทุนอันนี้อันนี้มันรวมกันเท่านั้นเอง ใช่ไหม อ่าต่ออีกนิดนะ ดังนั้นตรงนี้ ทุนสำรองกำไรสุทธิประจำปีเนี่ยกฎหมายบังคับของบมจนะไม่น้อยกว่าร้อยละสิบของทุนจดเหมือนกัน เห็นไหม เป๊ะเลย ถ้าเราดูแล้วเราเข้าใจอ๋อ บริษัทจำกัดเนี่ยนะ มันมีทุนสำรองก้อนเดียวมันรวมกัน เงินสองอัน แต่บริษัทมหาชนจำกัดมันก็เหมือนบริษัทจำกัดแต่มันแยกออกไป เมื่อแยกออกไปปั๊บตรงนี้มันกำหนดเป้าหมายร้อยละสิบของทุนจดตรงนี้ไม่กำหนดเป้าหมายนั่นเอง นะนี่คือทุนสำรอง
อาจารย์คะ
ครับครับ เชิญ
เอ่อตัวบมจอะค่ะที่ว่ากำไรจากจากตัวเอ่อเงินทุนสำรองจากกำไรอะค่ะสิบเปอร์เซ็นต์ของทุนจดหรือทุนชำระแล้วค่ะอาจารย์
อืม อืม ทุนจดครับทุนจด
ต้องเป็นทุนจดอ๋อ
ทุนจดเหมือน ทุนจดทุนจดครับ นะทุนจดนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า เป้าหมายนะ ทีนี้ เวลาอ่านบริษัทมหาชนมันจะไปเจอทุนสำรองอีกก้อนหนึ่ง มันน่าจะอยู่ในมาตราห้าสิบเอ็ดหรืออะไรเนี่ยนะอาจารย์จำมาตราไม่ได้ ทุนสำรองอื่นๆ ทุนสำรองอื่นๆนะ ทุนสำรองอื่นๆเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้ และจะมีกี่ทุนก็ได้ แต่สำรองตามแต่มติผู้ถือหุ้นว่าจะให้สำรองเกี่ยวกับเรื่องใด มีได้เสมอ นะ เพราะฉะนั้นอาจารย์สรุปเลยทุนสำรอง นี่มาสรุปเรื่องทุนสำรองนะ คืออาจารย์สอนไปโดยธรรมชาตินะ พอถึงแตะเดี๋ยวไปเจอปั๊บจะได้ผ่านไปเร็ว สรุปเรื่องทุนสำรอง บริษัทมหาชนจำกัดมีทุนสำรองอยู่สามอาจารย์เรียกว่าสาม สามก้อนแล้วกัน ทุนสำรองอื่นๆ ทุนสำรองจากกำไรสุทธิ ทุนสำรองจากส่วนล้ำมูลค่าหุ้น บริษัทจำกัด มีทุนสำรอง บริษัทจำกัด และไม่ได้เขียนทุนสำรองอื่นๆ แต่ แม้ว่ากฎหมายไม่เขียนไว้ ก็ไม่ผิดอะไร ถ้าบริษัทจำกัดจะจัดให้มีทุนสำรองอื่นๆ เพราะ มันเป็นผลดีต่อบริษัท ไม่ขัดต่อกฎหมาย อันนี้กฎหมายไม่ได้เขียนไว้นะ แต่สามารถทำได้ และจะมีกี่ก้อนก็ได้ เพราะมันเป็นบวกต่อบริษัทนั่นเอง โอเคนะ ตอนนี้เราเห็นภาพคร่าวๆของทุนสำรองแล้วนะ เดี๋ยวเราพอเจอตัวอักษรปั๊บเราจะเข้าใจปั๊บเลยนะ ตอนนี้อาจารย์แตะไปเรื่องทุนสำรอง เพราะมันมาผูกพันกับเรื่องตรงนี้พอดี